อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุทธิตวาตถาคโต ปฐมังยังอเทเสสิธัมมจักกังอนุตตรัง สัมมาเทวะปวัตเตนโตโรเกอปติวัต ติยัง ยถาคาตาอุโภอันตาปฏิปฏิจมัต สิมา จตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัส สนัง เทสิตังธัมมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตสนัง นาเมนวิสุตังสุตังธัมมจักกัปปวัตตนัง วยากรณปาเท นะ สังคีตันตัมภนามะเส
เอวัมเม สุตัง
เอ
เอกังสามยังภะคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตาตระโคภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปัปพชิเตนะนะเสวิตัพพายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนาถสัมหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโคอนาริโยอนาถสัมหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกัตตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายะเมวะอริโยอัต
ถังคิโก
มัคโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโคปนภิก
เว
ทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายา
สาปิทุ
ขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิชังนลภติตัมปิทุขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาตุทาอิดังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิรา
สหคตา
ตัตระตัตราพินันทินีไสยทิทาง
กาม
มตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิดังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธ อริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสัพโคมุติอนาลโยอิดังโคปนะภิกขเว
ทุกขานิโร
ทคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคไสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริมยายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโย
อริยสัจจัน
ติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเมภิกขเว
ปุเพ
อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกา ติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
อิทัง
ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจัก อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุเพ
อนันุสุเตสุ
ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเม
ภิกขเว
อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวัมติปริวัตตังทวาตสาการังยถาภูตัง นาทัสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเก
สมา
ระเกสพรหมเกสาสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุษสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาตสาการังยถาภูตัง
ญาณทัสสนัง
สุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุษสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสนังอุทปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุณพโวติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียา ภูภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมิงจะปนวัยยากรณะสมิงพันยมาเน อายาสมโตโกนทัญญาสวิรชัง
วีตมรัง
ธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยัง
สมเน
นวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมิ ติ ภูมิมานัง เทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุส
สาเวสุง
ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัท
ธมนุ
สาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปาริสัชชาเทวาสัท
ธมนุ
สาเวสุงพรหมปาริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปโรหิตา
เทวา
สัทธมนุสสาเวสุงพรหมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตตาภาเทวาสัทธมนุส
สาเวสุง
ปริตตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมานาภา
เทวา
สัทธมนุสสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสรา
เท
สัทธมนุสสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัทธังสุตวะปริตตสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวะอัปปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินหกาเทวา
สัทธมนุสสาเวสุง
สุภกินหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหัพพลา
เทวา
สัทธมนุสสาเวสุงเวหัพพลานังเทวานังสัทธังสุตวะอวิหาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวะอตัปปาเทวา
สัทธมนุส
สาเวสุงอตัปปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอกนิฏฐกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยัง
สมเนนวา
พรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสมิ ติ อิติหะเต นะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวพรหมโลกาสัทโทอัพพุทธาจิอายัญจัตสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโน
โอลาโล
โอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพ
โกนทันโย
อัญญาสิวัตโพโกนทันโยติทางอายาสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทันโยตะเววนา มัง อาโหสิ ติ